ตอนนี้ก็10 บาทก็บ่ขาย20 บาทก็บ่ขายอีกครับนี่ฟรีอีกครับ หน่อไม้อัน หน่อไม้หยังก่อนนี่เขาเอิ้นหน่อหยังก่อนนี่
โอ้ฟรองมันใหญ่
หน่อนางดินครับผมหน่อไม้ฝรั่งครับหน่อไม้ฝรั่ง
มันบ่แม่นฝรั่งธรรมดาเด้ฝรั่ง
ฝรั่งนิโก ฝรั่งใหญ่ครับหน่อไม้ฝรั่ง เอาไปแกงใส่ ยอดโอ้ ไปหักมาอันวังหันนี่ครับ
หักอยู่ไสหัวหน้าเบิ่งได้แหม
ไปตัดมาวังหันนี่ครับ
วันบ่แม่นหน่อไม้ฝรั่งเด้อ
สวนที่เพิ่นโละถิ่มนำหมู่นี้ครับผม เวลาว่างเฮาก็ไปหามาแนวนะครับ
ว่างแต่ยามมื้อคืนไหมครับ
ยังเว้น
โอ้
ไปขอครับ ไปขอเอา ขอนำหมู่ครับ หมู่กับหมู่พ่อใหญ่เหมิดและซื้อเหล้าเนาะ แม่ใหญ่เหมิดพ่อใหญ่เหมิดครับผมหมู่
กระเทียมเฮา ปลูกไว้นั่นใหญ่ไหม
ใหญ่แล้ว
ยัง
พ่อใหญ่เหมิดสิไปถามเบิ่งอยู่กระเทียมจักหน่อยนี่
สิได้ตัดไฟกัน
สิไปหาพ่อใหญ่เหมิดขอนำพ่อใหญ่เหมิดอยู่ครับกระเทียมก็ได้
สิได้ตัดไฟตารถ
มา พ่อใหญ่ลี่ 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 มาเบิ่งกันนี่
มาพี่เฮา
กำเอา
มาแล้วครับ สาขาตูด
โอ้
สาขา
ดาวไทยดาวไทย
สาขาตูดอีกครับ สาขาตูดอีกผู้หนึ่งแล้วครับนี่โอ้
ของมักตัวนี้
คอแล้วบ่
บัว
นี่แหละนะหาน่ะ
แนวหาตัวนี้
ตูดอย่างเดียวน่ะ
โอ้
ส่งขาดเลยนี่
บ่ได้เด้อนี่คิดค่าแบตเตอรี่เด้อนี่
จักเพิ่นให้บ่ให้ดอกเก็บเอาเก็บเอา
เออ
ของมาก็เอารถเด้
สาขาตูด
เก็บก็เก็บแต่อันใหญ่ๆงามๆเด้
เออ
เออเอารถเอารถ
บ่เว้าพื้นว่า
นั่นแหละ
เว้าพื้นสายตูดนะ
สายตูด
เขาก็มาเลือกเอานี่ละ
บัดผู้อันสายบ่ตูดผู้ไปเอามานั่นได้กินแต่อันย่อนน้อย
เออ
หันละ
นั่นล่ะ
สมควรแล้วล่ะ
ๆข่อยว่าข่อย
พอละพอละพอละเอาหลายๆพอละ
เอารถเอารถ
กินผู้เดียวหนึงไหม
เอารถ
เอาไปหยังหลายแท้
เฮ้ยนี่เห็นบ่
เอาเบิดรถไปยังขนาด
อู้น่ะเอาแต่น้อยใหญ่ๆได้เดียวนี่อู้
ใส่ถุงเอามาใส่ในถุง
โอ้ยครับ
เอาของเขาเจ้ายังสิไปเอาถุงเขาเจ้าอีก หัวไปยังสิรถไป
นั่นเด้ยางมัดเด้น่ะ
โอ้ย
หอบเอาโหลดกันปาน
โพดว่ากันเลย
ประมาณนี้ครับพี่น้อง
เขาสิบ่ฮ้องมาจะเคลื่อนนี่
นั่นแหละ
อันแท่นเจ้านี่สิแท่นข่อยเลยได้จังหน่อยนี่ ตูดนี่
แค่จังไดจนเต็มตัวไว้แห้งแล้ว
<laughs>
ไปขั้วยามใดขนาดเฮานี่พอถ้าเอามาพอตะลักมาเด้
เฮ้ยเราไปขอมา
รักเจ้านะ
เออ
เจ้าขอมาข่อยรักเจ้า
เซ็ตบ่
บ้านนี่เออไว้บ้างไว้ขั้วน่ะบ่ทันได้พอข้าวเราไปกำเอาอีก
เออ
หั่นล่ะ
ไปลักต่อ
จักว่าดาวไทย
มื้อนี้เงียบเงียบ เงียบมิดลีเลย
ว่า
แต่ยอดงามๆ เนาะ
โอ้ คัก กำนันบ้านเฮานี่
โอ้ ก็แม่นละเนาะ 40 ยอดงามๆ นะ ไปเรียกเอาแต่ของเขาเจ้า
40 50 บาทหมดแล้วครับ ซ้ำนี่
นี่ได้ซื้อมาปลูกขาย
โอ้
บ่ได้ขายดอก
สิมีคนซื้ออยู่บ่
นี่ เดี๋ยวข่อยสิไปรับมาขายเอง
เออ
อยู่บ้านเฮาต้องเฮ็ดหมวกซุปเด้
หมวกซุปยังไง มันบ่แม่นอันนั้นหนูนะ มันบ่แม่นอีหยังเอาไอ้
นะ ไปกินขม
อีหยังอะ ขม
หวาน
เออ
ห่วย ตั้งแต่เขาฉีดยา
ครับ
จะไปปรุงกับไตคือเอาละ